Atin Family Channel Atin Family Channel
ได้แข่งหน้า
วันนี้เราจะมา แกะกล่องสุ่มที่เจเจเป็นคนจัดให้ไปเดี๋ยวเป็นกล่องสุ่มขนมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปไปกันไอตินมองกล้องสิ
ไปกัน
ไม่ใช่มองทีวีมองกล้องตรงนี้ทุกคนก็คือกล่องสุ่มที่เรา
ไปกัน
เย้
จัดให้น้องเนาะ อืม
อืม
ไป ชื่อเดี๋ยวเรามาลองแกะกัน
เริ่มแกะแล้วอุ้ย
เลยอะไรมีอะไรบ้าง ให้กล้องดูสิวางไว้ก่อน ให้กล้องดูสิมีอะไรบ้าง มีอะไรครับ อันนี้คืออะไร
กระต่ายหมี
ฮะ
หมี
ไหนดูสิทุกคนสิมีช่องจิ๋วมีอะไรครับ
มาม่ายำ
มาม่ายำยำแล้วก็ อะไรครับ
ตอนเอ็นโน
มาร์ชเมลโล่แล้วก็อะไรอีก roller coaster มี โอ้กล่องนี้มีของของ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ก็ติดกระต่ายไงกระต่ายนี่ก็กระต่าย
ลูกอมนม ของจริงอะไรมาร์ชเมลโล่
มันโลกี
ส สีนี้ค่ะ
กระต่ายมันเอโล
สีฟ้า มาร์ชเมลโล่สี
มันเอโล
เสร็จแล้วก็มาร์ชเมลโล่สีฟ้าอู้ ช็อกกี้ช็อกกี้เอตินชอบกินไหม
ช็อกโกแลต ชอบ
ชอบโอเคอันสุดท้ายคือ
แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม อ้าว สรุปเราได้ของกี่อย่างมันเดี๋ยวเรามานับกันไปหนึ่ง
สองสามสี่ ห้า
หกเจ็ด
หก เจ็ด
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แปด สา ม
สิบสามชิ้นในกล่องอันแค่นี้ทุกคน
เคียง
ใช่ได้สิบสามชิ้นเลย
เรื่อย
นี่เดี๋ยวเราขอตัวไปจัดกันก่อนนะโอเคไหม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนดูซิโอ้เยอะมากเลยไอตินจะชิมมาไหนก่อน
ไม่อยากให้เจ๊เป็นลูกค้า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป็นเดี๋ยวค่อยเล่นไอตินจะชิมมาไหนก่อนเจเจอยากกินมัดเมโล่อะ เจเจขอนี่ไอตินเอาไหน
อืม
ชิมมาไหน
อันนี้
โอเคไอตินชิมอันนี้ก่อนชิมเลยแกะเลยดู
อืมกูแกะไม่ได้อ่ะ
เอาเอามามาเจเจแกะให้ แกะไงดีมือเดียวไม่เป็นไรใช้ปาก เออแกะได้เลยครับ อืม หนูขอขอดูหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงเอามาเอามือไม่หยิบหยิบหยิบชิ้นหนึ่งให้เจเจ ดูหน่อย ทุกคนเนี่ยทุกคนดูมันเป็นหมีแต่แค่มันเป็นแบบอันเล็กๆเนาะ ดูสิเป็นอันเล็กกว่าเดิมปกติอันจะใหญ่อันนี้แค่
ค่ะ
หนึ่งข้อนิ้ว เองนะทุกคนหนึ่งข้อนิ้ว อันเล็กมากเดี๋ยวชิมกันอร่อยไหม มองกล้องสิ
อร่อย
อร่อยเนาะ จบไปเอามาเอามาเอามาเก็บก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ยังไม่กินเลย
ไม่เดี๋ยวค่อย
ยังไม่ทานจะหมดเลยว้า
ต่อไปจะกินอันไหนครับ เราไม่ต้องกินให้หมดก็ได้นะพวกยำยำอันนี้กับโชกี้ไม่ต้องกินก็ได้กินแค่พวกสามอันนี้พอ
อันนี้ไม่ต้องกินเยอะหรอก
อันนี้เอาไว้เล่นขายของไหม
นี่
ขอกินด้วยเดี๋ยวขอกินด้วย ขยะมาเล่นนี้ เอามาเอาขยะมา ให้คุณผู้ชมดูสิเป็นไง นี่ทุกคนเป็นมัชเมลโล่นะ
เป็นอื้อเหมือนอื้อเลย
อันนี้เป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะ ขอดมกลิ่นหอมเอตินลองดมสิ
หอม
เอดินกัดครึ่งหนึ่งแล้วแบ่งให้เจเจด้วย แล้วบรรยายว่ามันเป็นยังไง
นะอึ้งกับครึ่งเล็กเองให้แกเอาคำใหญ่เลย
โอ้ โคตรไม่มีไส้ เป็นไงครับ
อร่อยแกนะให้แกคำใหญ่เลย
อืม
ให้แกคำใหญ่
อร่อยมาก
แกเอาไป
ไม่กินเลย
อ่ะ
เป็นไง อืม ต่อไปก็จะรีวิว ลูกอมกระต่าย เป็นลูกอมรสนมนะคะ แกะเลยแกะ ทุกคนแต่ก่อนอื่นนะขอขอแป๊บนึงแกะออกมาให้ เอานี้ทิ้งตรงนี้ ทุกคนก่อนอื่นอยากจะบอกว่าไอแผ่นแผ่นตรงนี้นะคะ มันกินได้ เดี๋ยวไอตินไอตินกินให้ดูเลยไอแผ่นเนี้ยหยิบหยิบไอตัวแผ่น นี่นะคะอืมเป็นไง แกะให้แล้ว หมดแล้ว อืมรสชาติเป็นไงมองมองกล้องมองกล้อง
แข็ง
แข็ง <laughs> กัดออกไหม
ออกแข็ง
<laughs> แข็งมากเลยเหรอ บอกว่าให้มองกล้อง ไม่ยอมมองอีกแหละกล้องอยู่นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นขายของกัน เดี๋ยวก็ต้องขอให้ไอตินเคี้ยวให้หมดก่อนนะไอตินไอตินมองกล้องสิ เดี๋ยวเราไปเล่นขายของกันนะครับไปกันไป
จังเลยหิวก็หิวอยากไปร้านขนมจัง มีตรงไหนบ้างเนี่ย นี่ไงกระเป๋าตังค์ฉัน มีเงินตั้งเยอะมาก ดูสิ เงินฉันเยอะมากๆเลย แต่เก็บไว้ก่อน จะเก็บเอาจะเอาตังค์พวกนี้ไปซื้อขนม ไปละ ตรงไหนมีร้านขนมเฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
ขายอะไรบ้างคะ อันนี้กี่บาทคะ
ห้าบาท
ฮะ
ห้าบาท
ห้าบาทแล้ว อันนี้อะคะ
อันนี้ อะไรอ่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
ทุกอย่างห้าบาทเหรอ แล้วอันนี้อะ
ก็ชิมได้
ชิมได้งั้นชิมดีกว่า ชิมได้แค่อันเดียวใช่ไหมครับ
เอาไปได้เยอะเลย
อ๋อ นี่ทุกคนเราเลือกเป็นสีเหลืองเพราะเราชอบรสมะนาว อืม ขอตะกร้าหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม เอาอะไรดี อันนี้อร่อยชิมแล้วเอาหนึ่ง ยำยำหาซื้อยาก อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อยอีก มัชเมลโล่เอาอร่อยมาก เคยกินแล้ว อันนี้ก็อร่อยเดี๋ยวเอาไปฝากเนาะเดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อน ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
ห้าบาท
ฮะ
ห้าบาท
ไม่มีแบงค์ห้าทำไงอ่ะ ห้าร้อยบาทได้ไหม
ได้
อืมฮะทอน ทอนเจเจมาแบงค์สีม่วง เอาให้เจเจแบงค์สีม่วง สีม่วง สีม่วงอันนั้นไง อืม นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย่ ได้ขนมกลับบ้านแล้ว ไปดีกว่า กลับบ้านไปกินขนมสบายใจ ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมเอติมองกล้องสิอย่าลืมกดไลค์ กดอะไร มอง
แชร์
มองกล้องด้วย กด subscribe ให้ช่อง
กดแชร์
เอติน
เอติน
Family Channel ด้วยนะคะ
นี่
บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย มองกล้องด้วย อุ้ย มองกล้องด้วย บ๊ายบาย